สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมวันนี้จะพามาชมลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาวันที่ หกนะครับผม วันที่หกธันวานะครับ หกสี่นะครับผม มาชมกันเลยนะครับ งวดประจำวันที่หกธันวานะครับลาวพัฒนางวดประจำวันที่หกธันวา หกสี่นะครับผม <coughs> ขอบคุณทุกการรับชมนะครับทุกการติดตามนะครับทุกการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ <coughs> คลิปนี้สร้างมาเพื่อ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม มาชมกันเลยนะครับเนาะว่ามี ไอ้ตัดออกมาแล้วมีตัวใดเนี่ยนะครับเนาะ มาชมพร้อมๆกันเลยครับผม วันที่หกนะครับผมวันที่หกนะครับ ตัวนี้นะครับตัวเด่นก็มีเจ็ดนะครับผม มีเจ็ดมีสองมีแปดนะครับมีสี่นะครับผม มาชมกันเลยครับตากูออกมาจะเป็นตัวใดนะครับเนาะ มีตัวไหนเนี่ยนะครับเนาะ เด่นเจ็ดครับเด่นเจ็ดเด่นสองวิ่งแปดนะครับผม เด่นเจ็ดเด่นสองแล้วก็วิ่งแปดนะครับเนาะเนี่ยครับตามตารางเลยครับมักตัวใดก็จับใส่เลยครับ ที่ผมจับใส่นะครับเนาะ สองตัวนะครับจับใส่ตัวมีตัวนี้นะครับเนาะ มีสองหนึ่งเน้นๆนะครับ สองหนึ่งนะครับเน้นๆนะครับ สองสามนะครับ สองสามนะครับ สองสี่นะครับ สองเจ็ดนะครับเน้นๆนะครับสองหนึ่งสองเจ็ดเน้นๆนะครับแล้วก็สองแปดนะครับ เจ็ดหนึ่งนะครับผม เจ็ดหนึ่งกัดเน้นๆนะครับ เจ็ดสามนะครับเจ็ดสี่ก็เน้นๆนะครับ เจ็ดแปดนะครับ เน้นๆก็จะมีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่นะครับผม แล้วก็ลงมาอีกนะครับแปดหนึ่งนะครับผม แปดหนึ่งแปดสองนะครับแปดสามนะครับแปดสี่นะครับผม มาลงท้ายกับแปดเก้านะครับ นี่นะครับผมแปดเก้านะครับ เลขที่เน้นๆก็มีสองหนึ่งนะครับสองเจ็ดนะครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่นะครับเน้นๆนะครับหรือผู้ใดบ่มักตัว ที่ แอดมินเม่นนะครับเนาะ เน้นๆนะครับก็ เปลี่ยนไปไม่ได้นะครับเนาะเปลี่ยนเป็นตัวที่ ตัดออกมาแล้วหรือตัด ไปแล้วนะครับ ตัดออกมาแล้วสองตัวนะครับ เบิ้ลกับสองสองนะครับสามสามนะครับเจ็ดเจ็ดนะครับแปดแปดนะครับเลขเบิ้ลนะครับผม มาชมเลข สามตัวเลยครับเลขสามตัวก็มีเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับ หนึ่งเจ็ดสี่นะครับหนึ่งเจ็ดสี่นี่เน้นๆนะครับผม แล้วก็สองเจ็ดเจ็ดนะครับ สรุปตัวเน้นนะครับเนาะ มีสามตัวกับเจ็ดหนึ่งหนึ่งครับผม เจ็ดเจ็ดหนึ่งว่ามันเจ็ดหนึ่งหนึ่งนะครับเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับ สามตัวนะครับ เน้นๆก็คือหนึ่งเจ็ดสี่นะครับสองเจ็ดเจ็ดนะครับ สองหนึ่งนะครับผม สองสี่สองเจ็ดนะครับ สองหนึ่งสองเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับเน้นๆนะครับเจ็ดสี่นะครับ สามตัวก็หนึ่งเจ็ดสี่สองเจ็ดเจ็ดนะครับเน้นๆนะครับ ขอให้ทุกท่านปังๆนะครับ งวดลาวพัฒนางวดวันที่หก เดือนสิบสอง หกสี่นะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ ทางช่องด้วยนะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆนะครับสวัสดีครับ